الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ อัลลอฮ์ อย่างมากนะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานฮิดายะห์ และประทานเนียมัตให้กับเรา อย่างมากมาย ซึ่ง นะครับ วันเวลาก็ผ่านไปนะครับ เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ ทรงได้บอกกับเราไว้แล้วในอัลกุรอานนะครับว่า อิสลามคือศาสนาที่เที่ยงแท้นะครับและพระองค์ได้ทรงโปรดประทาน ทรงส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อที่ว่าจะมาสาธยายนะครับว่าอัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์ต้องการอะไรกับเรา และ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นเป็นอย่างไร และปัจจุบันเป็นอย่างไรและอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะนั้นสิ่งนี้เป็นความชัดเจนชัดแจ้งแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นเนียมัตนะครับเป็นทางนำให้กับบรรดา มุสลิมและมุมินทั้งหลายนะครับเพราะนั้น คือ มันเป็นฮิดายะห์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ซึ่งถ้าวันนี้นะครับทุกวันนี้แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเรานะครับในหะดีษบทหนึ่งของท่านที่ ลึกซึ้งมากนะครับที่บอกว่า ท่านทั้งหลายจงทำความดีจงเร่งรีบทำความดี กล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบาดิรูบิลอามาลิฟิตานันท่านทั้งหลายจงเร่งรีบเร่งรีบนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ให้ทำความดีเฉยๆแต่เร่งรีบทำความดีให้มากๆบาดิรูบิลอามาลิฟิตานัน เพราะมันจะเกิดฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่หลากหลายมาก หมายถึงการล่อลวง นะครับการที่มันเป็นสิ่งที่คลุมเครือล่อลวงแล้วก็สิ่งที่ ชักจูงไปในสู่ไปไปในทางที่หลงผิดนะมันมีอยู่มาก เหมือนกับกากีตอไอไลลิลมุสลิม ซึ่งฟิตนะห์เนี่ยมันจะเหมือนกับความกลางคืนช่วงกลางคืนที่มืดมน ที่เราจะมองอะไรไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากไหนอยู่ๆก็มีคนคนหนึ่งก็ถูกฆ่าตายหรือว่าอะไรทำนองเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้เรื่องแล้วก็ สิ่งที่เป็นฟิตนะห์เนี่ย นะครับก็ สิ่งที่ล่อลวงเนี่ยมีอยู่มากมายแล้วก็มันจะผุดขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ที่เป็นอบายมุขต่างๆเนี่ย ก็เข้าข่ายเป็นฟิตนะห์เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เราก็ ซึ่งฟิตนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเนี่ยคือ รุนแรงถึงขนาดที่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะแปรผันน่ะในวันเดียวน่ะ มีหลายสีนะครับเช้านี่เป็นมุมิน พอเย็นมาเนื่องเนื่องจากตอนตอนกลางวันเนี่ยไปพบกับอะไรต่ออะไรต่อฟิตนะห์มากมายเย็นมากลายเป็นเป็นกาเป็นกาเฟรละ นะครับแล้วก็บางคนก็กลางคืนเป็นเป็นมุมินอยู่ดีๆ ตอนตอนเช้าเป็นมุมินตอน หรือว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นเป็นกาเฟรตอนเย็นก็เป็นมุมินทำนองนี้คือหมายถึงว่าคนคนหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งจะผันแปรไปได้หลายๆอย่างเพราะว่าอะไรเพราะความรุนแรงของฟิตนะห์ด้วยเหตุนี้แหละท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเริ่มต้นด้วยว่า จงเร่งรีบทำความดีความดีในที่นี้หมายถึงว่าเป็นฟัรดูด้วยและสุนนะห์ต่างๆด้วยต้องรีบทำให้เยอะอย่าเลือกว่าอันไหนเป็นโอ้ยอันนี้ไม่อันนี้เป็นเอ่อเป็นสุนนะห์ไม่เป็นไรไม่ใช่ เพราะว่าสุนนะห์ต่างๆนี่แหละจะเป็นวัคซีนที่แท้จริงที่จะคอยคุ้มครองเราให้พ้นจากฟิตนะห์ต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่านะครับสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนะครับเรื่องของการปลดล็อกอะไรต่ออะไรเนี่ย กระท่อมแล้วก็กัญชาเนี่ยนะครับปลดล็อกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว่ามันเป็นฟิตนะห์ที่โผล่ออกมาที่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นั้น ถ้าเราเราจะจำเป็นต้องกลับไปหาอัลลอฮ์และรอซูลนะครับแล้วก็จะต้อง ปฏิบัติตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจงเร่งรีบทำความดี เพราะนั้นเราต้องปลูกฝังให้ลูกหลานเราเนี่ยทำความดี ให้มากๆนะครับ นี่คือเราต้องกลับมาหาอิสลามต้อง ยึดมั่นในอิสลามอย่างเคร่งครัดเพื่อเราจะได้หลุดรอดพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆเหล่านี้เพราะว่า เอ่อ เราคำว่าฟิตที่ฟิตนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะที่ที่เราเห็นนะครับก่อนหน้านี้ มือถือเนี่ยมันก็คือฟิตนะห์แล้ว อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือฟิตนะห์แล้วนะครับที่มันเข้าไปอยู่ในห้องนอนเราเนี่ย แล้วก็ใครต่อใครก็เปิดเสรี ลูกหลานเด็กๆเล็กๆวัยเยาวชนเนี่ยก็ ถือฟิตนะห์อยู่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย อันนี้เราทำไมเราเราเราไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องกับใครได้เลย เราไม่สามารถที่จะไปคัดค้านหรือไปเรียกร้องอะไรกับใครได้เลยเพราะว่ามันเป็นไปตาม เทคโนโลยีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะเกิดฟิตนะห์ขึ้น แต่ฟิตนะห์จะมายังไงมาจากเทคโนโลยีนั่นเอง เพราะนั้นเราจำเป็นต้องรีบทำความดีให้มากๆซุนนะห์อะไรต่างๆเนี่ยต้องพยายามทำให้เยอะเพื่อที่จะเป็น วัคซีนป้องกันจากฟิตนะห์ต่างๆเราเปิดมาเดี๋ยวนี้นะครับมันไม่ใช่เหมือนแบบก่อนแล้วนะ มันมีอะไรที่จะเพิ่มมาอีกแอปต่างๆเนี่ยแอปหาคู่แอป รูปภาพ Instagram Facebook อะไรต่ออะไรหลากหลาย นะครับถ้าถ้าเราไม่มี วัคซีนถ้าไม่มี วัคซีนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ให้รีบทำความดีมากๆเนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้ไลน์เลยอะไรก็เอารูปโป๊รูปอะไรมานี่คือฟิตนะห์ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เฉพาะกัญชาไม่ใช่เฉพาะ ใบกระท่อมนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าขายกันทั่วเมืองเลยใบกระท่อมกัญชาเนี่ย แล้วก็ อินนามัลอามาลุบินนิยาตอันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนแล้วก็ดั้งเดิมแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะมนุษย์เนี่ยจะไปสู่โลกหรือว่าจะเทคโนโลยีมายังไงก็ตามแต่หลักการนี้ ยังคงอยู่อินนามัลอามาลุบินนิยาต สิ่งนี้นะครับมันอาจจะเป็น อาจจะเป็น สมุนไพร แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้มึนเมาเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาไปใช้ในทางที่ผิดแน่นอนมันก็ฮารอม แต่ถ้าเผื่อว่าเอาไปทำเป็นยามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะนั้นอินนามัลอามาลุบินนิยาตนี่คือหลักการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุที่อัลลอฮฺที่อัลลอฮฺนั้นทรงบอกไว้แล้วว่าอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะ วันนี้ที่อัลลอฮฺนั้นทำให้อิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็ทำให้เนียมัตน่ะครบครันแล้ว นะครับหมายถึงว่าถ้าเราเอาอิสลามไปใช้เนี่ยเราจะได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับและอัลลอฮ์แล้วก็ วะรอดีตุละกุมอิสลามดีนะแล้วก็อัลลอฮ์นั้น อัลยอมอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมอิสลามดีนะแล้วอัลลอฮ์นั้นพึงพึงพอใจแล้วที่จะให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาของมนุษยชาติของมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อ ก็จึงอยากจะขอฝากตัวผมเองนะครับว่า และพี่น้องว่าเราจะต้องมา เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะครับว่าให้เราเนี่ยซักฟอกจิตใจเรานะครับตอนนี้นะครับฟิตนะห์เนี่ยมันทำให้จิตใจเราแข็งกระด้างนะครับแข็งกระด้าง แล้วก็ เอ่อ เมื่อเมื่อ เมื่อเรามีจิตใจแข็งกระด้างแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ มีความรู้สึก เอ่อมีรสชาติกับการอิบาดะห์ การละหมาดของเราไม่มีรสชาตินะครับแต่ในขณะที่เรารับประทานอาหารที่เป็นฟิตนะห์เนี่ยนะครับที่มันมีทั้งอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารอะไรต่ออาหารอะไรที่ชื่อต่างๆชื่อแปลกๆมากมายเนี่ยนะครับ พอเรารับประทานอาหารเนี่ยเรารู้สึก เรารู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็ซาบซึ้งนะครับเรารู้สึก ลึกซึ้งแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินกับมันแต่เวลาเราเข้ามาสู่การละหมาดที่จะขอบคุณผู้ให้อาหารเนี่ย ขอบคุณผู้ประทานลิ้นให้กับเราเนี่ยให้เราได้ลิ้มรสกับสิ่งอาหารที่อร่อยๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะบังคับตัวเราเองนะครับให้มีความคุชัวได้ไม่สามารถที่จะบังคับตัวเราเองให้ทำความดีให้ทำการละหมาดด้วยรูปแบบที่ดีที่สุดได้ก็คือตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือมานมาซที่มัสยิดนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ซุนนะห์มุอักกะดะห์อันเนี้ยถูกทอดทิ้งนะครับด้วยเหตุที่ว่าฟิตนะห์มันมันรุนแรงนะครับฟิตนะห์มันจนรุนแรงจนกระทั่งทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นอาลิมเนี่ยนะครับคิดว่าอ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่เป็น ไม่เป็นไม่ใช่ฟัรดูนะครับเป็นซุนนะห์นะครับจนทำให้ชัยฏอนนั้นมันเข้าได้ทางชัยฏอนก็คือว่านั่นแหละคิดไปเถอะอย่างนั้นแหละนะครับว่าเป็นซุนนะห์ เพราะนั้นก็ไม่ต้องมาด้วยเหตุนี้แหละบ้านของเราจงถูกทอดทิ้งนะครับเพราะนั้นนี่คือเป็นเป็นอะไร เป็นหน้าที่หนึ่งของบรรดาคณะกรรมการอิสลามทั่วประเทศเลยเนี่ยนะครับแล้วก็คณะกรรมการอะไรที่รับรับรับผิดชอบมุสลิมนะครับต้องมารณรงค์เรื่องนี้ว่าให้ทำยังไงให้คนเนี่ยมุสลิมน่ะมานมาซที่มัสยิดนะครับเพราะว่ามัสยิดน่ะถูกทอดทิ้งแล้ว ในขณะเดียวกันที่ ฟิตนะห์น่ะมันดาดดื่นมันเพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้นแต่สิ่งที่เป็นวัคซีนเนี่ยถูกทอดทิ้ง นี่คือวัคซีนนี่คือแหล่งที่จะ ทำให้เรานั้นได้ มีความสัมพันธ์กับฟากฟ้า เป็นเป็นอะไรเป็นพื้นที่เป็นเอ่อเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในแผ่นดินก็คือมัสยิดที่จะมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะมีความสัมพันธ์กับฟากฟ้ากับอัลลอฮ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ฟิตนะห์มันมีมากมายครับและเช่นเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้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 กล่าวไว้นะครับ เอ่อได้ได้ขอความคุ้มครองจากจากอัลลอฮ์เนี่ยให้พ้นจากฟิตนะห์ในเรื่องของของอะไร อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินอิลมินลายันฟะโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองให้พ้นจากความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์นะครับเพราะนั้น อัลลอฮ์เนี่ยบอกกับเราเนี่ยว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็ อัลลอฮ์สร้าง จักรวาลมาเนี่ยยิ่งใหญ่ไพศาลมาก เราไม่รู้หรอกว่ากว้างไปขนาดไหน แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับความเทคโนโลยีเนี่ย ที่เขามีความรู้น่ะเขา สามารถที่จะคิดค้นกล้องเนี่ยที่ที่ส่องไปถึงระยะเวลาแบบเป็นร้อยปีหรือว่าพันปีแสงอะไรเนี่ยนะครับที่เขาบอกนะ แต่ก็ยังไม่ได้มันยังไม่เคลียร์ว่ามีอะไรบ้าง นี่คือความรู้ที่ว่าที่อัลลอฮ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอความคุ้มครองก็คือเป็นความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ คุณจะรู้ว่าไกลกี่พันปีแสงมีจักรวาลอะไรบ้างแต่คุณไม่รู้ว่าใครสร้าง เป็นความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ไหมครับพี่น้อง คือรู้ว่ามันมีแต่ว่าเบื้องหลังน่ะใครสร้างเกิดมาอย่างไรและหลังจากที่มันพังไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เพราะนี่คือความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์แต่สำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยนะครับ เราเมื่อมีความรู้ใหม่ๆเนี่ยเราต้องยิ่งเกรงกลัวอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นนะครับที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน อายะห์หนึ่งนะครับจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดอัลฮะดีษหรือว่าสุเราะห์มุฮัมมัดหรือว่าอัสเราะห์อะไรเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อะลัมยะติกุมเอ่อ เอ่อ ผมนึกไม่ออกแบบกุรอานแต่ว่าความหมายนะครับความหมายที่บอกว่ายังไม่ถึงเวลาอีกหรือ อ่ะ อัลัมยะนิลิลลซีนะอามานูอัลัมยะนิลิลลซีนะอามานูอันตักชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาฮิวะมานะซะละมินัลฮักก ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับมุมินทั้งหลายนั้น ที่เขาจะมีจิตใจที่ อันตักชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ที่หัวใจเขานั้นจะเกรงกลัวหวั่นกลัวในการที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ รำลึกถึงอัลลอฮ์ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์เนี่ยที่เรามีความรู้มากมายที่อัลลอฮ์ส่งอัลกุรอานมาส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่างเนี่ย เรามีความรู้ทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วไม่ถึงเวลาอีกเหรือที่ ความรู้ของเราเนี่ยทำให้เรานั้นมีจิตใจที่ เกรงกลัวอันตักชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์วะมานะซะละมินัลฮัก แล้วก็ให้เรานั้นรำลึกถึงอะไร สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานลงมาในอัลกุรอานเนี่ยให้เราเอามาใช้ให้เราเอามาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับความรู้นะมีดาดดื่นแต่ผู้ที่ปฏิบัติตามความรู้น่ะมันมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นวิกฤต วิกฤตทางด้านมารยาท นะครับอิสลามนะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ย อัลลอฮ์เปิดกว้างให้สติปัญญาเนี่ยคิดค้นนะครับคิดค้นเอ่ออะไรก็ตามก็ตามแต่ที่เป็นเทคโนโลยีน่ะแต่อิสลามนั้นน่ะไม่ต้องคิดค้นแล้วมีมาแต่เดิมแล้วก็ใหม่อยู่เสมอ อิสลามนั้นใหม่อยู่เสมอเพียงแต่เราเอามาใช้เท่านั้นเราเป็นผู้ที่จะเป็นผู้ที่เป็นผู้เอ่อเป็นฝ่ายขาย เราเนี่ยเป็นมุสลิมเนี่ยเป็นฝ่ายขายก็คือว่าจะต้องเอาอิสลามเนี่ยไปขายให้กับ คนอื่นด้วยการปฏิบัติของเราด้วยพฤติกรรมของเรา เมื่อเขาดูแล้วว่าโอ้พฤติกรรมมุสลิมน่ะดีเขาก็จะได้มีความเลื่อมใสแล้วก็อยากจะเข้าอยากจะศึกษาอิสลามเพราะนั้นพี่น้องทุกวันนี้นะครับ มุสลิมเราเนี่ยจำเป็นจะต้อง ยึดมั่นในอิสลามเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนกาเฟรที่เมื่อเราเห็นแล้วนะครับตอนนี้ สังคมเหลวแหลกมากพี่น้อง แล้วก็นาอูซุบิลลาห์แม้แต่สังคมมุสลิมเราเองก็น่าเป็นห่วงมากนะครับ ดูลูกหลานของเรานะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็คนที่เป็นเยาวชนเนี่ยถูกมอมเมาด้วย สิ่งที่เป็นอบายมุขฟิตนะห์ต่างๆอย่างมากมายนะครับเพราะนั้นก็ เมื่อเราเห็นคนที่ว่า ผู้หญิงนะครับกาเฟรเนี่ยนะครับที่เขา ที่เขาสักยันต์หรือว่าอะไรเนี่ยแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ว่าเหมือนกับลุ่งลิ่งนะครับขาดลุ่งลิ่งน่ะ เราเห็นแล้วเป็นไง สงสารครับ เราสงสารว่าโอ้โอ้อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ได้นำทางพวกเขานะครับเขาอยู่ในความหลงผิดที่เขาไม่รู้ว่าความสุขจะอยู่ที่ไหนเขาก็ เที่ยวสักตามตัวเลยนะครับเห็นไหมอะไรต่ออะไรเนี่ยนี่คือ การที่คนเราไม่ได้รับฮิดายะห์แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าอัลลอฮฺอักบัรเป็นสิ่งที่น่าสงสารครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีฮิดายะห์เรามีอิสลามแต่ทำไมเราไม่เอาฮิดายะห์เอาอิสลามเนี่ยมาใช้ให้เต็มที่ให้เต็มสเปค อิสลามเนี่ยไม่ใช่มาละหมาดหรือว่าพูดเรื่องซะลาฟีพูดเรื่องอะไรอย่างเดียวแต่อิสลามมันรวมไปถึงการเงินการธนาคารการปกครองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราชอบมาเถียงกันเรื่องเข้าบวชออกบวชอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ฮารอมไม่ให้ฮาลาลอะไรเลย นะครับสิ่งที่แตกต่างกันซึ่งมาเกิดมาตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์แล้วแต่เราก็ยังมา เอาอะไรต่ออะไรนี่คือชัยฏอนเข้าทางชัยฏอนคือทำให้มุสลิมเกลียดกัน ทำให้มุสลิมเป็นไม่เป็นพี่น้องกันนะครับเพราะนั้น ก็ขอให้เรายึดมั่นนะครับในหลักการแล้วก็เราเป็นรอห์มะตัลลิลอาลามีนวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีน ท่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเป็นอะไรเป็นความเมตตาให้กับปวงมนุษยชาติทั้งหลายเพราะนั้น นะครับพี่น้องน่าสงสารมากสังคมทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีอิสลามนั้นเรามีทางที่ถูกต้องขอให้เรานั้นยึดมั่นในอิสลามนะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้เรานั้นได้ยืนหยัดในอิสลามแล้วก็ ให้พระองค์ทรงโปรดยืนหยัดแล้วก็คุ้มครองลูกหลานเราให้พ้นจากฟิตนะห์ต่างๆที่นับวันมันจะยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับและอนาคตการเป็นอยู่นั้นที่จะยึดมั่นในอิสลามนั้นมันก็จะยิ่งยากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้น ฮิดายะให้รับฮิดายะห์ตลอดไปและ มีความมั่นคงในอีมานนะครับแล้วก็กลับไปหาอัลลอฮ์ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับเราก็ต้องเตรียมตัวไว้อย่างตลอดเวลาอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม